สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Potion Craft กันในตอนที่ หก นะครับทุกคนอยู่ที่ว่าจากรอบล่าสุดเราไปค้างกันตรงไหนนะครับ เปิดสมุดดูนะครับ ที่เราตั้งใจจะสร้างก็คือสารนิเกโดนะครับ ที่ยังสร้างไม่เสร็จน้ำยาราคะ น้ำยาหลอนประสาทความนิยมถึงเลเวลแปดนะครับผมซึ่งตอนนี้อยู่เลเวลหกยังพอไหวนะครับโอเค เริ่มต้นจากการหาตังก่อนโอ้เอาผลึกมาให้ดูหายากแพงซื้อไหมแหมตรงไปตรงมาจริง ๆ เลย อยู่ที่ว่าเราอยากได้คริสตัลเมคาอันนี้ผมต้องการนะครับเป็นของดีมากๆไพไรธรณีลงมาด้านล่าง อันนี้ราคาถูกซื้อ แล้วก็ผมกดมาทั้งหมดเท่าที่เขาจะมีขายเลยครับ เพราะว่ามันเป็นของที่ดีนะครับมากๆ น่าจะไม่เยอะไปมั้งต่อรองไปเสร็จสรรพนะครับ น่าจะเหลือเงินอยู่พอสมควรใช่ปะได้ที่ ห้าเก้าสี่ แล้วก็จ่ายไป ผมว่าเท่านี้ก็พอเพียงนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็จบไป จบสนทนานะครับผมไอ้คนนี้ไอ้ปลาที่ชอบกัดมือนะใช่ไหมสวัสดีข้ามาขอให้ช่วยหน่อยอ่ะข้าเดิมพันกับคนอื่นๆไว้ว่าข้าจะจับปลาตัวนี้ได้ข้าต้องจับได้แน่ แต่งานนี้คงมีเจ็บตัว มันสามารถกระชากคันเบ็ดออกจากมือท่าน หรือดึงเอานักตกปลาตกน้ำไปเลยก็ยังไหวข้าคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีน้ำยาของท่าน น้ำยา น้ำยาเสริมแรงหรือเปล่าท่านอยากได้น้ำยาแบบไหนกันแน่ ก็ตัวอย่างเช่นน้ำยาที่ทำให้ข้าแข็งแรงทำให้ข้าตกปลาตัวนั้นได้ หรือบางทีข้าจะอาจจะป้อนเหยื่อทำให้มันง่วงงุนก็ได้กระมังทำให้ปลามันไอ้นี่แล้วกันครับงุนงงอ่อนแอนะครับถือว่าเราเน้นไวก่อนนะครับปรุงสูตรนิซาโคโกโรนิทราแล้ววาง จริงๆอยากได้ไอเซคายี่ยูนะครับแต่ช่างมันละกันไม่เป็นไรตอนนี้ค่าชื่อเสียงเต็มร้อยนะครับน้องบอกว่าถ้าเกิดมีคนจะมาซื้อของหรือว่าจะทำอะไรไม่ดีพี่ขายไปเถอะยังไงชื่อเสียงมันก็ตันที่ร้อยอยู่ดี มันไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วพี่ จัดไปนะครับ ข้าเจอมันแล้วไอ้โจรที่ฆ่าเหล่าสหายของข้า มันตัวใหญ่มากและใส่เกราะมิดชิดตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่มีดาบเล่มใดฟันเข้า แต่ข้าไม่ต้องการใช้ดาบ ข้าต้องใช้ธนูที่จุ่มพิษและยิงมันทะลุเบ้าตา ความตายทำให้มันเชื่องช้าและทุกข์ทรมาน จัดไปนะครับ ต้องการยาพิษยิงเข้าเบ้าตาจัดให้นะครับ ได้เจ็ดสิบก็จัดไปปะไวๆ ปีนี้ต้นแอปเปิลของข้าออกลูกน้อยมากเลย แล้วข้าจะเอาอะไรไปขายตลาดอะทีนี้ ถ้ามีน้ำยาอะไรช่วยเร่งผลผลิตของแอปเปิลขึ้นได้ไหม ก็น่าจะเป็นน้ำยาโตเร็วนะครับ ที่เป็นรูปเมาส์ โอเค อูหนึ่งร้อยสิบเหรอ บางอันต้องหาปฏิเสธบ้างนะครับ เพราะว่าขายทุกอันก็ไม่ช่วยนะครับ โอเคครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ จัดไป เย่ มาสักทีนะครับ สิ่งที่ผมต้องการเสมอมาคือบัวทารา ผมต้องการบัวทาราจำนวน สามสิบ อันนี้เป็น base ที่ผมต้องการนะครับ ต่อไปกระดิ่งไฟผมต้องการมันแพง เอามาแค่ ยี่สิบ ก่อนแล้วกัน ต่อไปดอกพะพาย เอามาที่ สิบสอง แล้วกันนะ มันจะได้ครบพอดี ต่อไปเทอราเรีย เทอราเรียก็จำเป็นต้องใช้เยอะนะครับ แต่หัวผักกาดก้อนคนบอกว่าดี เอามา ห้า ก้อน และเงินที่เหลือเอาไปลง แต่เทอราเรียแพงอ่ะ เอากดมาสัก สาม อันก็พอนะครับ ให้ครบที่ สิบห้า ห้าสามหนึ่ง จัดมา อุ้ยเหลือ เก้าสิบสี่ เจอกันนะครับพี่สาวกูหมดตูดละอ้าวสวัสดีแกรอลสวัสดีอีกครั้งท่านนักปรุงยาผู้คนในหมู่บ้านใกล้ๆนี้มาขอให้ข้าช่วยจัดการผีกูที่ออกลุกลานพวกเขาดูเหมือนว่าลางมันจะอยู่ที่ไหนสักแห่งใกล้กับหมู่บ้านหากทำลายมันข้าต้องใช้ระเบิดหรืออะไรที่มีคุณสมบัติในการปะทุท่านช่วยข้าได้ไหม เจอเห็ดของบาคุโกไหมนะเราเขาต้องการน้ำยาปะทุนะครับหรือว่าระเบิดซึ่งก็คือเห็ดของบาคุโกใช่ไหมครับน้ำของบาคุโกปรุงสูตรนี้แล้วก็มอบให้ไปนะครับแค่ขายไปร้อยหกสิบแปดสวัสดีนักปรุงยาเอ๋ยวันนี้ทหารยามประจำเมืองจะเข้าปะทะกับกองโจรข้าอยากได้น้ำยาระเบิดข้าจะโยนใส่เวลาพวกเวรตะไลนั่นกำลังล้อมรอบกองไฟก็เป็นน้ำของบาคุโกอีกรอบหนึ่งนะครับทำไมถึงขายดีจังเลยนะเพราะว่าแพ็กเกจหรือแบบเพราะดีไซน์ใช่ไหมเนี่ยมันดูแบบ วิมองตามด้วยเพิ่งสังเกตเห็นนะครับ <laughs> สนใจเหรอสนใจเหรอสนใจว่าอยากมาโอ้ยลูกค้าคนข้างหลังก็มองป่ะกว่าจะขายจบนะครับ โอ้โหวันนี้ขาตังยับยับเลยเว้ยสวัสดีข้าอยากได้น้ำยานอนหลับไปให้สามีข้าสักหน่อยคืนนี้เขาต้องหลับให้สนิทไม่อยากให้เขาจับได้ตอนข้ากับชูรักหายไปตอนกลางคืนพร้อมกับเงินและของมีค่าทั้งหลายข้าว่าเขาคงไม่ชอบใจนักท่านว่าไหมก็จริงๆคนก็บอกผมว่าทำ quest เร็วๆบ้างก็ได้ผมว่ายังไงความดีมันก็ตันที่หนึ่งร้อยแต่ถ้าเกิดเงินที่คุณให้มันไม่มากพอเราก็จะไม่ยอมรับความเลวของคุณนะไม่อยากร่วมเป็นพยานความเลวของพวกคุณแต่รับโคโกโรนิทราไปซะผมเชื่อว่าคุณก็คงจะชอบมันแปดสิบเหรอเอาไงดีอะแค่แปดสิบเองอะอ่ะลองขายดูนะครับว่าเราจะได้สูงสุดที่น่าจะมาร้อยกว่าใช่ไหมครับลองดูซิได้สูงสุดที่หนึ่งร้อยสิบสองอ่ะ โดนหักไปยี่สิบนะครับแต่ว่าเลเวลล้านขึ้นมาก็ถือว่าดีครับเราปั๊มเรื่องความนิยมก่อนละกันต้องตอบรับลูกค้าทุกโจทย์นะครับข้าได้รับการไหว้วานให้รับมือกับสัตว์ประหลาดที่คอยโจมตีนักเดินทางยามกลางคืนพวกมันล่องหนได้ไม่รู้ว่าจริงไหมแต่ถ้ามีน้ำยาที่ช่วยให้ข้ามองเห็นสิ่งที่ล่องหนได้คงดีซึ่งน้ำยาตาทิพย์ใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้ครับแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแล้วก็ขายไป เน้นค่อยๆทำเงินไปนะครับตอนวัตถุดิบมาก็ต้องขายนะครับเพื่อทำการลงทุนนะครับแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่หมดวันครับไปได้เวลาไปตามหาสารที่เราต้องการต่อนะครับยาเกราะยาเติบโตเร็วแล้วก็ยานอนหลับเกราะเติบโตเร็วนอนหลับมันไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยนะครับเกราะเติบโตเร็วและนอนหลับใช้เป็นอันนี้ละกันนะ ลงมาตรงๆเห็ดตืบมาเก็บสองอันมันแบบนี้ถูกต้องต่อไปแล้วก็พายก่อนถูกต้องมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ซ้ายรอบหนึ่งซ้ายรอบหนึ่งด้วยอันนี้แล้วก็ไปกันช้าๆเบา เย้ยเกือบเฮ้ยครับหนึ่งพอเป่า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 จะเท่าไหร่กันเชียวฮะแกคิดว่าแกแน่จะเท่าไหร่กันเชียวปูดเลยดูดกูกลับไปทีดูด เฮ้ยต่อไปบัวทาราโค้งมาแบบนี้ แล้วก็กวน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 ตามด้วยเห็ดกอบลินโค้งไปแตะพอดีตรงจุดนี้เลย ปึ๊บแค่เป่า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 เย้ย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 บัวทารากูซื้อมาตั้งสามสิบทำไมใช้วันเดียวจะหมดแล้ววะใช้ไปนะครับเพื่อสารนิเกโดของเรานะครับน้ำยาราคากับอะไรพวกนี้ยังหากันไม่เจอเลยอุ้ยเมื่อกี้นี่เกือบตายไปแล้วนิดเดียว กูเอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอ ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องกูได้แล้วได้แล้วอันนี้อันนี้อันนี้ เฮ้ยได้ได้ได้เหลือแค่อย่างเดียวนะครับผมแค่ต้องหาไอ้ที่เป็นสารสีสารสี ม่วงๆอันนี้มันคืออะไรวัตถุดิบก็เกลี้ยงเกาจนจะไม่เหลือแล้วนะครับแต่รู้สึกว่าถ้าเกิดเรามาข้างบนนี้ได้น่าจะเป็นสักสิ่งหนึ่งขึ้นดูซิว่าจะรอดไหมตรงนี้ถือว่าเก็บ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 อ่ะแล้วก็ตรงนี้ ดูดลงมากันนิดนึงถูกต้องต่อไป วิธีการขึ้นพอถึงจุดที่ผมจะใช้เป็นคริสตัลเมคาวาร์ปขึ้นไปเลยแล้วกันนะแต่กว่าจะถึงตรงนั้นเนี่ยเราต้องการอะไรก็ตามที่ปลอดภัยกว่าอันเนี้ยดูเป็นไปได้เห็ดกรรมฐาน ไม่กล้าพายต่อ หรือไปทางขวาดีวะผมว่าเอาจริงๆแล้วนะผมว่าข้างบนมันอาจจะเป็นที่ต้องสาปก็ได้นะครับอย่าไปเลยครับมันอันตรายหรือไปที่น้ำยา ตาทิพย์ป่ะถ้าตาทิพย์แล้วก็เยื่องขวาขึ้นมาก็น่าจะเจอเรามีน้ำยาตาทิพย์ป่ะ นี่ไงปรุงต่อจากที่นี่เมื่อเป็นแบบนี้ปุ๊บใช้อันนี้ และใช้อันนี้ คริสตัล ฉันทำเพื่อแกเชียวนะเว้ยเอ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 ้ย ขอให้เจอทีเถอะ ขอให้เจอทีเถอะ อะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้ เย้ย อ๋ออันนี้เหรออ๋ออันนี้คือหลอนประสาทอ๋อก็เป็นอันที่ตามหาพอดีเลยนี่นามันคือคอนเทนต์ไอ้ที่จะไปข้างบนน่ะผมหลอกล่อทุกคนหลอกล่อว่าฉันอยากได้จังฉันอยากขึ้นไปจังเลยอยากรู้มันคืออะไรแต่จริงๆผมตั้งใจจะมาตรงนี้อยู่แล้วเขาเรียกว่ามันเป็นการ nerf นะครับความสามารถของเรานะครับเราเอาของไปย่อยทำลายทิ้งนิดนึงครับทุกอย่างอยู่มันอยู่เป็นแผนนะครับผมคิดไว้หมดแล้วหมดวันละตังหมดนอนดีกว่า โอเคกลับสู่วันที่สิบสามนะครับเริ่มต้นกันปะวันนี้เน้น speed ไวๆเลยครับเราต้องการหาน้ำยาราคาแล้วก็ต้องการจะเขาเรียกว่าทำสิ่งนี้นะครับถ้าทำนิเกโดได้จะเป็นอะไรที่พอใจมากเลยนะครับอีกรอบนึงครับ โอเคพ่อค้ามาพอดีเลยครับขอดูสินค้าหน่อยผมว่าเท่านี้น่าจะน่าจะได้นะครับเป็นของที่ควรค่าแก่การเติมมากๆนะครับเคต่อรอง เคห้าหนึ่งหกจ่ายน่าจะได้เก็บตังค์ไว้ก่อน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 แค่นี้พอเคมา ทำ quest ต่อไวๆครับสวัสดีฝูงปศุสัตว์ใหม่ในหมู่บ้านเรามันป่วยเพื่อนบ้านก็เสียแพะไปตัวหนึ่งอีกคนก็เสียแกะไปที่นี่วัวของข้าก็ล้มป่วยเหมือนกันมีอะไรช่วยให้เจ้าวัวแสนรักของข้าอาการดีขึ้นไหมข้าสงสารมันและฟาร์มก็ต้องการนมสดด้วยยายฮิวสุดยิ่งใหญ่นะครับผมที่เมื่อวานนี้ไม่เจอยายฮิวเลยครับเจอแต่เคสยากๆนะครับไปไวๆครับหมาจิ้งจอกมันบุกเข้ามากินไก่ข้าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อข้าคงเหลือแต่เล้าไก่โต้งตัวเดียวก็ตัดสินใจจะเอาเหยื่อไปโปรยไว้ก็คงจะเป็นยาพิษระดับสองอันนี้นะครับผมเราเคยทำทิ้งไว้นะครับคงจะไม่ได้มีชื่อเสียงติดลบหรอกครับแค่ฆ่าหมาจิ้งจอกธรรมดา ใช้ได้ครับสวัสดีมาดามเวิร์กเจ้าของโรงโสเพณีในท้องที่นางมาหาข้าขอให้ข้าช่วยปรุงเบียร์ชนิดพิเศษให้กิจการของนางเพื่อช่วยให้ลูกค้าของนางรู้สึกฮึกเหิมปลุกใจเสือป่าในตัวขึ้นอีกเบียร์ข้านะมีแล้วแต่ไม่รู้ว่าเสือป่ามันเกี่ยวอะไรด้วยท่านพอจะรู้ไหมมันจะช่วยให้เบียร์มันคึกคักขึ้นได้มีโรงโสเพณีด้วยเหรอมีสิไม่ใช่กระจอกด้วยนะสาวๆก็งามทั้งนั้นแถมยังข้าลืมอย่างอื่นไปแล้วเพื่อนข้าเล่าให้ฟังหมดแหละแต่พูดจะก็ไปเองเลยนะ ปลุกใจเสือป่าราคะลองดูเลยไหมไหนๆก็ต้องทำนะครับเป็นของในสมุดอยู่แล้วนะครับและเกิดทำได้ก็สามารถปิด quest นะครับของวันนี้ได้นะครับโอเคลองดูงั้นจะลองลงไปด้านล่างดูก่อนนะครับอาจจะใช่นะเหมือนจะมีเส้นจางๆตรงนี้วิธีลงไปก็ลองประมาณนี้ดูก่อนนะครับอาจจะสะเก็ดโดนกระโหลกนิดนึงนะครับและอาจจะใช้ก้านหนามเลยก็แล้วแต่เพื่อจิ้มเข้าไปนะครับช้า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 กวนไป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 ปึ๊บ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 เฮ้ยโอเค ต่อไปต้องมาทางนี้เล็กน้อยเรามีก้านหนามนะครับน่าจะพอจิ้มลงมาได้ตรงๆเลยแต่ต้องดูดกลับไปนิดนึง แปดอุ้ยเมื่อกี้เกือบตายไม่ทันระวัง อยู่ไหนวะ เซลต้องลงไปอีกเหรอ ตรงนี้ไม่เจอนะครับแต่มันมีขอบค้ำๆนะครับเหมือนมันจะมีสักอย่างอยู่ตรงนี้นะ นี่เปล่านี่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 เจออะไรไม่รู้ตรงนี้อีกอันนึงอาจจะใช่แต่ว่าผ่านแนวหินไปเลยใช้เป็นใช้เป็นใช้เป็นนี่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 เซฟไฟหิมะ ตำไปละขอให้ใช่ทีเถอะนะอ้ายหามายาวนานมากๆขอให้ใช่เถอะขอให้ใช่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  แล้วก็เอ่อแบบนี้ กวนให้เส้นตรง และดูด กวนให้เส้นตรง และดูด ไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้คืออะไร น้ำยาราคะชนิดแรงโอ้แม่งแล้วกูลงไปหาทำไม โอ้โหแล้วดูทิศทางลง เรามาจากไหนเรามาจากนี่นะเรามาจากนี่เรามาจากนี่ดูทิศทางการเจริญการเดินทางลงมานี่ มานี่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 ขึ้นนี่อ้อมนี่เข้ามานี่ทั้งที่จริงๆแล้วเราต่อจากไฟเดียวก็เจอแล้วครับอ่าแล้วทำไมหน้าตาน้ำยาราคะดูดูไว้ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่เลยอะตั้งชื่อแกว่าอะไรดี ขอตั้งชื่อว่าปลูกใจเสือป่าขายสักทีเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดทุกอย่างให้ราคาไม่ดีด้วยนะสองสองห้าอ่ะก็ยังพอยนหยวนนะก็ยังให้ราคาแพงอยู่สามหนึ่งห้า เมื่อวานมีการบุกปะทะกันหนักหน่วงที่นอกเมืองระหว่างผู้ทหารยามกับกองโจรมีคนเจ็บมากมายและผู้รักษาก็ทำงานกันตลอดคืนเราช่วยทุกคนไว้ได้แต่เสียพลังงานไปไม่น้อยเขาเลยอยากหาอะไรช่วยฟื้นฟูพลังเวทให้กลับมาหน้าตายคนที่จำได้มันชอบมาหาซื้อยาพิษไม่ใช่เหรอทำไมอยู่ๆจะมาหาของดีอะไม่แน่ใจนะครับแต่ไม่เป็นไรครับจัดไปนะครับเออฉันละห่อเหี่ยวจริงๆกับการตามหาน้ำยาราคะมันควรจะเป็นยาได้แบบกินแล้วก็แบบกระปี้กระเป๋าสินี่เจอปุ๊บแบบโอ้ห่อเหี่ยวห่อเหี่ยว อ่า มนุษย์เห็ดจัดไปนะครับก็ยังน่าจะพอไหวมั้งหนึ่งแปดสามจ่ายปิดเดียวไอ้ที่ชอบมาซื้อพิษนี่นะสวัสดีข้าอยากได้น้ำยาที่ช่วยให้ข้าซ่อนจากสายตาเหล่าพยานที่ไม่พึงประสงค์มันเป็นงานที่ยากแต่ข้ามั่นใจว่าท่านจัดการได้ยาล่องหนเหรอครับผมขายไปแล้วเหรออันนี้ไงน้ำยาล่องหนน้ำน้ำตาคามุยคนที่ให้เงินดีเสมอนะครับแต่โดนหักลบนะครับผมเยอะนะครับชื่อเสียงแต่ผมต้องการเรื่องเลเวลมากกว่าเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับจะตันละครับต่อรองฉันต้องการหนักหน่วงมากกว่าที่ควรจะเป็นเอามาให้หมดรีดไถให้หมดซะและปิดดิว โดนลบไปสามสิบไม่เป็นไรครับไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับเดี๋ยวปั๊มขึ้นมาใหม่หมู่บ้านของเรากำลังเตรียมงานฉลองงานนี้จะมีการเต้นรำเล่นสนุกกันและมีอาหารภูเขาเลยเออเรายังอยากจะแขวนตะเกียงไว้ให้สว่างเป็นเวลาหลายวันจนกระทั่งงานนี้เสร็จสิ้นท่านมีอะไรลุกไหม้ได้นานกว่าน้ำมันหรือเทียนไขไหมยาไฟเหรอมันก็ต้องเป็นยาแสงสว่างสินี่ไงหกสิบสี่ครับยาแสงสว่างยาไฟไม่น่าใช่ครับในตะเกียงตะเกียงมันต้องการให้แสงสว่างนะครับถ้าไฟมันต้องการให้ความร้อนแรงนะครับเติม ข้าเป็นนักผจญภัยแล้วเร็วนี้ก็ได้ไปเจอกับสุสานโบราณแห่งหนึ่งข้าคิดว่ามันลึกลงไปข้างในต้องมีขุมทรัพย์อยู่เป็นแน่ข้ารู้ได้อย่างไรน่ะเหรอเพราะมีโกเลมเหล็กตัวหนึ่งขวางทางอยู่ปัญหาคือทั้งไฟพิษหรือไอเย็นก็ทำอะไรมันไม่ได้ข้าต้องการอาวุธธาตุอื่นไฟพิษไอเย็นเหรอแล้วถ้าเกิดเราเอาสารเคมี X ล่ะสารเคมี X ได้โอ้ราคาแรงด้วย สองร้อยสามสิบห้ามา เลเวลพรสวรรค์เพิ่มเติมขึ้นมานานมานี้ข้าได้หีบมาใบหนึ่งแต่กรของมันซับซ้อนมากจนข้าเปิดไม่ได้ส่วนตัวหีบก็แข็งแรงคือกว่าใช้ค้อนทุบทำลายท่านช่วยข้าเปิดได้ไหมหรือว่าอันนี้ก็ต้องใช้สารเคมี X วะ <laughs> แล้วกูเพิ่งจะเมื่อกี้ไปสารเคมี X ให้ผิดคนเชี่ยดอกข้าวพายหมดงานยากจบบทสนทนาไปก่อนแล้วกันไม่เป็นไร ได้เวลาไปจัดการเรื่องไอ้นี่อีกรอบนึงครับยาตัวสุดท้ายนะครับที่อยากทำในวันนี้ก็คือมานาสองตัวแล้วก็หลอนประสาทสองตัวนะครับไประดับสองเท่านั้นอย่าโลภมากระดับสอง เอ๋ โอเคเป่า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  ต่อไปปุ๊บเราต้องขึ้นไปข้างบนเพื่อไปทางโน้น วิธีการจะไปให้ปลอดภัยเรามีคริสตัลที่สามารถเลื้อยไปทางขวาเพื่อข้ามดงไอ้นี้ได้แต่ถ้าจะไปให้ดีควรจะขึ้นไปอีกรอบหนึ่งด้วยเห็ดแม่มด กวนไปให้เกือบสุดก่อน กวนไปให้เกือบสุดเป็นแบบนี้แล้วถ้าเกิดใส่แบบนี้ปุ๊บเราตามด้วยคริสตัลก็จะวาร์ปผ่านได้พอดิบพอดี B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  เป็นแบบนี้ แล้วก็กวนไปเมื่อถึงจุดนี้จะวาร์ป ฟูบ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอย่างปลอดภัยดอกข้าวพายหมดมาใช้เป็นการขึ้นแบบเอ่อตะบองฟ้าลั่นซึ่งก็สามารถขึ้นได้ดีพอสมควรแล้วก็เติมเข้าไปแบบนี้ เว้ยเกือบตาย ต่อไปอีกนิดนึงการขึ้นตรงนี้ถ้าเกิดเราใช้ก้านหนามเอาก้านหนามมันขึ้นลงตะบองฟ้าลั่นอีกอันนึง ระดับสอง อย่าหิวอย่าโลภ ระดับสองเท่านั้นที่ต้องการ สองแค่เป่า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 น้ำยามานาและหลอนประสาทอ่า นิเกโด is อ่า coming อ่ะดิ บันทึกสูตรก่อนเลยเดี๋ยวเปลี่ยนไม่ได้ใช้บ่อยๆแล้วครับแต่ก็ถือว่าหน้ากระดาษมันเหลือนะครับกดไปเลยแล้วกันไม่เป็นไรเอาเป็นแบบไหนดีแบบนี้แล้วกันแล้วก็เปลี่ยนฉลากให้กลายเป็นแบบหลอนประสาทจะไหมคนหลอนประสาทควรจะเป็นเข้าถึงแก่นแท้แห่งจิตวิญญาณแบบนี้แล้วก็บันทึกสูตรไปซะแล้วก็เสร็จสิ้นการปรุงไปซะแล้วก็ลงไปซะแล้วก็ใส่ตรงนี้ไปซะ นิเกโดได้สักทีปุ๊บ แล้วอะไรต่อเหรอต้องกดเหรอ เอาแป๊บนึงทำไมไม่เสร็จอ่ะอ๋อต้องให้ยาหมดต้องให้ยาหมด สำเร็จนิเกโดได้แล้วโอ้ยสลายตัวอย่างสมบูรณ์และดำสนิทเช่นเดียวกับความมืดมิดที่ยังมีโอกาสเห็นแสงสว่างเนื้อสารนี้มีศักยภาพที่จะเผยให้เห็นถึงศิลานักปราชญ์ขณะที่กำลังลงมือสร้างนิเกโดท่านก็เข้าใจการทำงานของเครื่องจักรแปรธาตุได้ดีขึ้นความรู้ใหม่นี้ช่วยท่านกู้คืนหนึ่งในสูตรที่เสียหายมาได้และบัดนี้ท่านก็สามารถท่านก็มีสูตรการสร้างอัลบิโดแล้วนิเกโดตั้งชื่อได้เหรอถ้าตั้งชื่อเดี๋ยวจำไม่ได้ตั้งชื่อเดี๋ยวจำไม่ได้เอานิเกโดไปก่อนละกันแล้วเราก็เสร็จสิ้นไปก่อนแล้วใช้ยังไงอะการสร้างอัลบิโดต้องเอานิเกโดเป็นเชื้อเพลิงอ่าแล้วก็ต่อด้วย ยาหัวกะโหลกทำยากยากชิปยากยากชิปอย่างอื่นคือครบหมดแล้วครับยกเว้นรูปหัวกะโหลกนิยายแห่งความตายก็ยังไม่เจอมั้งในสูตรที่เราเหลือต่อไปก็คือความนิยมถึงเลเวลแปดซึ่งตอนนี้ยังหกอยู่นะครับต้องค่อยๆไต่ไปอย่างช้าๆนะครับแต่ว่าหนังสือบทที่หกก็ต้องหาสูตรใหม่ๆนะครับเพื่อทำการรับรองไปเลยอ่าโอ้โหกว่าจะจบได้หนึ่งชั่วโมงยี่สิบเอ็ดนาทีอัดมายาวๆยับๆเลยครับและนี่คือ Potion Craft นะครับผมในตอนที่หกนะครับทุกคนโอ้โหบอกตามตรงว่ายากมากครับและยากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่มีทีท่าว่าจะง่ายขึ้นเลยขอบคุณทุกคนที่รับชมมาอย่างยาวนานมากๆครับเจอกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีนะจ๊ะ ผิดสูตรผิวศิลาเติบโตเร็ว นอนหลับผิวศิลาเติบโตไว นอนหลับไม่ผิดไม่มี อย่ามาไซโคเราไม่จริงเรามั่นใจในฝีมือของเรามากๆไม่ใช่ต้องใช้แค่หนึ่งเหรอลองดูก่อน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 ทุกคนบางทีเราอาจจะตื่นตูมมาไปเองก็ได้เสร็จสิ้นการปรุง ใส่ได้ เห็นไหม เราไปเริ่มที่น้ำยานอนหลับก่อนไหมรอบนี้ <sighs>